ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่บิวเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ ที่อยู่ที่เมืองยูทาห์และเมืองไอดาโฮค่ะ หลังจากที่บิวไม่ได้พบเพื่อนๆมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าทริปนี้เป็นทริปเก่าค่ะ แต่ว่าบิวเห็นว่าเส้นทางที่เดินทางเป็นเส้นทางเดียวกันก็เลยรวมไว้ในทริปเดียวกัน Salt Lake City นะคะเป็นเมืองหลวงของรัฐยูทาห์ค่ะ ที่มีชื่อว่า Salt Lake City เพราะว่ามีทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆ ชื่อ The Great Salt Lake ค่ะ เมืองนี้นะคะจะถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูงตระหง่า เวลาฤดูหนาวก็จะหนาวสุดๆ เวลาฤดูร้อนก็ร้อนสุดๆค่ะ อากาศนะคะสูงถึง 40 องศาเลยพอๆกับประเทศไทยเลยนะ สำหรับที่เที่ยวใน Salt Lake City เนี่ยก็มีหลากหลายมากที่มากเลยค่ะ แต่เสียดายมากๆที่คลิปวิดีโอของบิวนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือถือเครื่องเก่า ทำให้เหลือภาพเพียงแค่ไม่กี่รูปนะคะ ที่เอามาให้เพื่อนๆชมนั่นเองค่ะ จุดหมายต่อไปของบิวก็คือการเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนคนไทยที่อยู่ที่เมืองบอยซีค่ะ ในรัฐไอดาโฮนะคะ ซึ่งจาก Salt Lake City นะคะ สามารถขับรถนะคะ ไปยังเมืองบอยซีไอดาโฮโดยใช้เวลาเพียง 5 ชั่วโมงค่ะ บอยซีเป็นเมืองหลวงของรัฐไอดาโฮนะคะ มีเทือกเขาร็อกกี้ที่ปกคลุมด้วยหิมะ เป็นทิวทัศน์นะคะ อยู่เบื้องหลัง มีแม่น้ำบอยซีนะคะ ไหลผ่านตัดผ่านตรงตัวเมืองค่ะ สำหรับที่นี่นะคะบิวได้มีโอกาสไปชมน้ำตกโชโชนีนะคะ ที่อยู่เมืองทวินฟอลส์หรือที่รู้จักกันในนามไนแองการาตะวันตก ที่นี่นะคะเขาว่ากันว่าจะสวยมากๆเลยในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ว่าที่บิวไปเนี่ยจะเป็นในช่วงฤดูหนาวนะคะสำหรับทริปนี้บิวเดินทางไปเมื่อ ต้นปีที่แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีโอกาสนะคะไปเล่นสกี นะคะที่เทือกเขาแมคคอลค่ะ
Oh my gosh.
Wow.
Wow.
You gotta be careful.
Yeah, because
I'm so lucky to come here.
yeah.
Yeah, I've never seen this.
Oh, wow. และที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือการเดินป่าเพื่อไปอาบน้ำพุร้อนกลางหุบเขาหิมะนะคะ บอกได้เลยว่าฟินสุดๆค่ะสำหรับทริปนี้ถือว่าเป็น the best เลยนะสำหรับบิว เนื่องจากว่าที่พักนะคะก็ฟรีนะคะ เพื่อนยังพาเที่ยวอีกนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ถือว่า Exclusive สุดๆ เพราะอย่างที่บิวไปอาบน้ำพุร้อนเนี่ย จะต้องเป็นเฉพาะคน local เท่านั้นนะคะ ที่จะรู้แหล่งค่ะว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าจะต้อง hiking เข้าไปอีกประมาณสักพักเลยแหละประมาณ 10-15 นาทีได้ก่อนที่จะไปเจอกับบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ